สวัสดีครับพบกับพวกเรากูกูพาเพลินนะครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้เราไปไหนครับ
พายเรือตกปูครับผม
พายเรือตกปูนะครับ นี่ตากล้องก็นั่งเกรกมาแล้วครับ จะพัดอยู่ครับ เอียงเข้าป่าครับ
เก๋ครับผมจริง
โอเคครับวันนี้ก็ สวัสดียามเช้านะครับเพิ่งตื่นครับวันนี้ตื่นสาย น้ำก็
เยอะแล้วครับ
ค่อนข้างจะเต็มคลองนะครับ วันนี้เราเปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยนหมายมา ตกปูกันบ้างนะครับ ตกปลาเบื่อแล้วครับเพราะว่าไม่ค่อยได้ตัวครับ
นะครับผม
วันนี้เราไปหมายไหนครับไต่นุก
หมายลิงนอนครับวันนี้หมายลิงนอน
หมายลิงนอนนะครับ นี้ก็จะเป็นเหยื่อ
ปลากระเบนครับผม
ปลากระเบนนะครับ ลิงไม่มั่วนะครับ <laughs> ก็ไม่แน่เหมือนกันครับ
ทีนี้ลิงกินหมดนะครับไม่ได้ว่าแต่ปลาอะไร
วันนี้เราตกกี่ลูกครับ
14 ลูกครับผมวันนี้ 14
14 ลูกนะครับตากล้องน่าจะเดินเหนื่อยอีกแล้วครับ โอเคครับวันนี้เป็นหมายใหม่นะครับเดี๋ยวเราพบกันที่ หมายนะครับผม ตอนนี้เราก็เข้ามาใน หมายของเราแล้วนะครับ นี่เราพายเรือเข้ามาอย่างนี้นะครับ ยุงเยอะครับผม โอ้เสียงดังไม่ได้นะครับ กลัวลิงครับผม ขึ้นโคกไหนครับ โคกนี้นะครับ นี่เราก็เดินทางเข้ามาแล้วนะครับ โอ้โหจะล้มครับ <laughs> นะครับ ก็ถึงที่นะครับ เดินเข้ามาไม่ไกลครับ รอบนี้ หมายใหม่นะครับ นี่จะเป็นลูกแรกของเรา นี่ครับเราก็ต้องมัดติดกับรากกงกลางไว้นะครับ
ไว้กันลิงยกเล่นครับผม
ฝากกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับ เป็นลูกที่สองนะครับ ส่วนมากวันนี้จะวางบนลานโล่งๆนะครับ วางที่ลานโล่งๆเลยครับวันนี้ วันนี้เราเข้ามาวาง ในรังเลยใช่ไหมนก
ในที่ลิงนอนครับผม
ในที่ลิงนอนเลยนะครับ ในเมื่อ คลิปที่แล้ว มันยกของเราเราก็มาวางในรังมาเลยครับวันนี้ <laughs>
ผมยากหน่อยครับช่วงนี้ นิดเดียวครับผม
นี่ครับหมายสวยครับ เดี๋ยวตากล้องต้องหาหมายสักหมายแล้วครับที่หมายนี้
ขาดไม่ได้ครับผมหมายตากล้อง
ไอ้ตากล้องต้องมีตัวเสมอครับ นี่ผูเรากับลากกงกลางนะครับ วันนี้มาในถิ่นของลิงน้อย ก็มีพี่ๆแนะนำมาว่าให้จุดประทัดไล่นะครับ ก็ไม่ได้เตรียมมาครับวันนี้ เพิ่งตื่นด้วยครับไม่ทันเลยครับ <coughs> ไปเรียกผมถึงบ้านครับวันนี้ เดี๋ยวเราจะวางหมายตากล้อง หนึ่งลูกนะครับ ถ้าหมานหรือไม่หมานครับ นี่
ตัวไหมครับผม
นี่ตัวไม่รู้นะครับหมายตากล้อง
ตามดูนะครับ หาพื้นที่ลงพอดี หมายตากล้องเขาบอกว่ามีตัวเสมอนะครับ
มีตัวเสมอครับวันนี้จะรู้กันครับ โอเคครับนี่ก็3ลูกสุดท้ายนะครับ มันต้องรอลุ้นนะครับว่าน้ำจะถึงหรือเปล่า แต่คิดว่าน่าจะถึงครับ วันนี้ก็น้ำ15ค่ำครับ นี่ก็เดินเข้ามาลึกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็วางลูกสุดท้ายแล้วนะครับ ก็เมื่อกี้เจอเจ้าถิ่นเดินมาแล้วครับ3ตัว น่าจะเรียบร้อยครับ ต้องลุ้นกันครับว่า เจ้าลิงเจ้าเหยื่อของเราหรือเปล่า นี่ครับลูกสุดท้ายของเรา นี่ครับถ่ายอยู่ครับ โอเคครับก็เรียบร้อยนะครับวางเสร็จแล้วนะครับ คิดว่ามีตัวไหมครับ
ต้องรอดูลุ้นลิงก่อนนะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเจอกันข้างนอกครับเราต้องเดิน
ถ้าลิงไม่กวนก็พอได้ลุ้นอยู่ครับ
ครับ
น้ำ น่าจะถึงครับผม
โอเคเมื่อกี้ก็เจอนะ3ตัว
ครับผม
เดี๋ยวเราต้องเดินทยอยออกไปเช็คดูก่อนนะครับว่า เจ้าลิงมันจะยุ่งของเราหรือเปล่า โอเคครับเจอกันครับ อันนี้ก็วางเสร็จแล้วนะครับ โอ้ เหนื่อยครับ ทางเดินง่ายครับแต่เดินไกลครับรอบนี้ ต้องมาลุ้นกับลิงอีกนะครับว่าจะ ยุ่งของเราหรือเปล่า น้ำก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เราก็ไปพักเอาแรงกินน้ำกินอะไรก่อนครับ วันนี้เราบุกถึงลัง
แล้วค่อยรู้ว่าเป็นยังไงบ้าง
นะครับวันนี้ เจอตัวด้วยครับบุกแล้วเจอตัวด้วยครับ
เข้าโค้งครับเข้าโค้งเข้าโค้ง
ดิบหน่อยดิบหน่อย เดี๋ยว ไม้นะนุก
ไปไปไป
โอ้น้ำไม่น่าจะถึงนะครับ ถึงแล้วครับ โอเคครับเดี๋ยวไปเก็บกันครับ นี่ครับก็ ลูกแรกครับ น้ำน้อยครับน้ำน้อย น้ำค่อนข้างน้อยมากครับ
โอ้ยมีตัวนะครับ
มีตัวนะครับ
สวยอยู่ครับไซ
ไหนครับดูไซส์หน่อยครับ โอ้มีตัวนะครับไซส์สวยโอเคครับผมลูกแรกผ่านนะครับ ครับลูกที่สองนะครับ โอ้มีตัวนะครับเห็นกล้ามเลยนะครับผมน้ำน้อยครับ เดี๋ยวนกอย่าทำน้ำสั่น โอ้เห็นกล้ามมันไหมครับ มีตัวนะครับมีตัวลูกที่สอง น้ำพอท่วมหยองครับ ตัวค่อนข้างใหญ่ครับตัวนี้ โอ้
โอ้ยสองครับ
ยสองตัวนะครับผสมพันธุ์ด้วยครับ โอ
สองค้รับผม
ยโอ้ตัวใหญ่นะครับผม โอ้ย สองนะครับ โอเคลูกต่อไปไม่ต้องเก็บแล้วครับ <laughs> โอ้ ใหญ่นะครับ โอ้ทักทายแล้วครับ ลูกที่สองนะครับได้นะครับ ลูกที่สามนะครับ บอกว่าไม่มีตัวนะครับลูกนี้มองเห็นครับ
เห็นดูไม่เห็นมีตัวแต่ไม่รู้อยู่ข้างล่างไหม
ให้มันยับนิ้วดูก่อนครับ ไม่มีนะครับลูกที่สาม
มีครับผม
โอเคครับไปต่อไปลูกต่อไปครับ ครับลูกที่สี่นะครับ
ไม่มีตัวครับผม
ไม่มีนะครับ สองลูกครับฟาวสองลูกครับผม เก็บสี่ติดสองนะครับ ตอนนี้ ไปลุ้นลูกต่อไปนะครับ
ลุ้นลูกต่อไปครับ
ครับ ลูกที่ห้าครับผม
มองไม่เห็นตัวเลยครับ
มองไม่เห็นตัวครับ ไม่น่ามีอีกแล้วครับ น้ำค่อนข้างน้อยครับ ลูกที่ห้าไม่มีตัวนะครับ
ไม่มีตัวครับผม
โอเคครับผม ลูกต่อไปนะครับ
ฟาวสามแล้วครับผม
ฟาวสามแล้วนะครับ โอเคไปลูกต่อไปครับ ลูกที่หกครับ น้ำน้อยมากเลย มีไหมครับ มีตัวเมียตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับลูกที่6เป็นตัวเมียนะครับ
มีนะ น่าจะไข่ครับตัวนี้
โอ้ ใช้ได้เลยครับผม โอเคครับลูกที่6ได้นะครับ ไปลูกต่อไปครับ ลูกที่7นะครับ หมายใหม่ของเราเราก็ทดสอบหมายไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ
ดูไม่มีตัวเลยครับ
ดูมีตัวอีกแล้วครับ
น้ำใส
เอานิ้วลงไปให้มันหนีบดูครับว่ามีตัวไหม เหนื่อยครับ ดู7ไม่มีตัวนะครับ
ไม่มี
โอเคครับ เดี๋ยวไปลูกที่8กันเลยครับ ลูกที่8ครับผม เดินลำบากครับ
น้ำใสเลยครับไม่มีตัวเลยดูสิแปด
ลูกที่8น้ำใสไม่มีตัวเลยครับ วันนี้ค่อนข้าง น่าจะฟาวแล้วครับวันนี้ ไม่มีตัวครับลูกที่8
ก็ไม่มีครับ
โอเคครับไปลูกที่9ครับต่อไป ลูกที่9นะครับ โอ้ย ไม่ค่อยได้ตัวครับ ก็ทดสอบหมายใหม่กันไปเรื่อยๆครับ
ไม่ได้มานานแล้วไหม แกะไม่ออกด้วย อยู่ในนี้ เอา
ไม่มีตัวนะครับ
ไม่มีตัวด้วยครับ
ลูกที่ 9ครับ
โอ้โห
โอเคครับผม
ไม่ออกไม่โผล่
เดี๋ยวลูกที่10นี่หมายตากล้องแล้วนะครับ จะมีตัวหรือเปล่า โอเค ครับลูกที่10นะครับหมายตากล้องครับ
น้ำน้อยครับ
น้ำน้อยมากครับวันนี้ มีตัวนะครับหมายตากล้อง <laughs> เป็นเมียนะครับ โอเคไซส์ก็โอเคครับ
ไม่ใหญ่มากครับผม
โอเคครับมีนะครับหมายตากล้องยังมีตัวเสมอนะครับ <laughs> โอเคครับเป็นลูกที่11ต่อไปนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ11 12 13ไม่มีนะครับ ลูกสุดท้ายนะครับ
สุดท้ายก็ยังไม่มีครับ
ก็ยังไม่มีตัวนะครับวันนี้
หมดแรงเลยครับผม
โอเคครับใหม่ๆเราก็ทดสอบไปนะครับปูน่าจะสัก4ตัวได้มั้งครับ โอ้ปูไม่มีนะครับวันนี้ฟาวนะครับฟาว
ตัวครับผม เปล่า
โอเคไว้เจอกันข้างนอกครับ โอเคครับสรุปผลงานวันนี้ฟังหน่อยครับผม
เหนื่อยเลยครับปูไม่ได้ครับน้ำน้อย
น้ำน้อยครับวันนี้ พอไม่ได้ปูก็เดินออกมาก็เหนื่อยมากครับ <laughs> นี่นะครับก็ปูที่ได้ก็
แรงเลย นี่ครับ
ประมาณนี้4ตัววันนี้
ได้ 4-5 ตัวครับผม
ได้ไม่มากครับผม
ปูเริ่มไม่ค่อยมีแล้วครับ
นี่ก็โควิดก็อยู่แต่บ้านครับผม ไม่ได้ไปไหนครับ โอเคครับปูได้น้อยครับวันนี้ถือว่าฟาวนะครับวันนี้ ก็หมายใหม่นะ
ใหม่ๆครับผม
เดี๋ยวโอเคครับเดี๋ยว
เปิดหมายลิงนอนไม่ได้มานานนะครับ
น้ำน้อยไปครับวันนี้ โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม